สวัสดีค่ะ ช่องณณาลูกสาวลาค่ะ พามาวัดสว่างอารมณ์ค่ะ มาดูอ่างน้ำมนต์ตาทองค่ะวันนี้ จอดรถไว้ด้านหลังค่ะ ด้านหน้า คนเต็มรถเต็มวันนี้เพราะว่า มันหยุดเนาะน่าจะ แล้วมันมีงานมีเวทีด้วยค่ะมีตรง โรงเรียน ที่เคยจอด ก็เลยจอดไว้ด้านหลังแล้วก็เดินมา เนี่ยค่ะด้านหลังก็ร่มรื่นนะเป็นทางเดิน จากลานจอดรถข้างหลัง เดินผ่าน จะเดินผ่านศาลาที่ไอ้ไข่อยู่ด้วยค่ะ เราจะพาไปเนาะ ไม่ได้มาแค่ไม่กี่วันเองค่ะเนี่ย วัด ทำเต็นท์ทำหลังคาใหม่เนาะตรงทางเดินนะคะ ไม่ได้มาแค่ไม่กี่วันเองนะเนี่ย
นี้ภายในศาลาหลังใหญ่
เรามาถึงด้านหน้าค่ะ
ศาลาหลังใหญ่
น่า จะจัดงานอะไรในเร็วๆนี้นะคะเพราะว่า ทางวัดได้จัดเต็นท์จัด หลังคาเนาะ เนี่ยค่ะ
เล็กสังฆทาน
เดี๋ยวยังไม่ได้ไปสอบถามว่า
ทานของเรา
จะเป็นบุญใหญ่อะไรหรือเปล่าค่ะเพราะว่าเห็น ตั้งเต็นท์เยอะมากค่ะ
ได้50 บาทก็ถวายได้
น่าจะเป็นบุญใหญ่อะไรสักอย่างเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ารู้วันแน่ชัดแล้วเดี๋ยวแม่ณณาจะพา มาร่วมทำบุญค่ะ
มาแล้วเนาะ
นี่ค่ะ
เมื่อ
ที่มาถึงอ่างแล้วค่ะเดี๋ยวไหว้ตาทองก่อนเดี๋ยวให้น้องนาที
เดินตรงเข้าไปครับเดินตรงเข้าไปเลยครับ
เอาตังไปทำบุญกับตาก่อนเนาะ นาทีเดี๋ยวแม่เอาตังให้ ไปใส่มือตานะ ขอให้ตาให้โชคให้ลาภเรานะ ให้ตา เปิดตาเปิดดวงให้เราเห็นว่าตาให้เลขตัวไหน
เดินตรงเข้าไปเลยครับปักธูปพระน้องเสร็จแล้วเนาะเดินวนรอบพระธาตุก่อนครับ
เดี๋ยวแม่เอาให้ตาให้ตังไป เลขอะไรแบงค์อะไรไหนดูสิ แบงค์อะไรเนาะ ไม่โฟกัสนี่
เดินตรงเข้าไปเลยครับดอกไม้พร้อมปัจจัยเนาะ
กล้องไม่โฟกัส สาธุตาจ๋าลูกหลานมาร่วมทำบุญ มาขอโชคขอลาภจากตามาพึ่งบุญบารมีตา ขอให้ตาเปิดตาเปิดทางให้เราเห็นว่าตาให้เลขตัวไหนนะตานะ ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภและเพื่อนๆมีโชคมีลาภนะตานะ ตาให้เลขตัวไหนก็ให้ลูกหลานเห็นนะตา
ครับหยิบกันได้ครับดอกไม้ครับ
โทษนะคะ อันนี้ตาใส่เสื้อสีครีม สีขาวออกครีมค่ะ เดี๋ยวมีท่านอื่นดูอยู่ ตาให้ตัวไหนก็ขอให้โอ้โทษค่ะ ข้างล่างนี่15เลยนะคะเนี่ย
เอาธูปปักด้านนอกก่อนครับเอาดอกไม้เดินวนรอบพระธาตุกลางศาลาก่อนเนาะ
ชัดเจน 15บนนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ
เดินตรงเข้าไปเลยครับเดินตรงเข้าไปเลยครับปักธูปด้านนอกเสร็จแล้วเนาะขึ้นมาใหม่เนาะขวามือครับ เข้าไปหยิบกันได้เลยเนาะดอกไม้ครับ
เพื่อนๆเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์เข้ามา คุยกันได้นะคะเข้ามาบอกกันได้นะคะ
เดินตรงเข้าไปเลยครับดอกไม้เดินตรงเข้าไปเลยครับเดินวนรอบพระธาตุก่อนเนาะ10 บาท 20 บาทก็สะสมบุญเลยครับ เดินตรงเข้าไปเลยครับดอกไม้เดินวนรอบพระธาตุก่อนครับ
แต่เห็นข้างล่าง เห็นเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ ชัดเจน15ตรงเนี้ยเนาะ15แต่ว่าด้านบนยังไม่เห็น ด้านบน มันจะชัดแค่ตัวกลุ่มนี้งวดที่แล้วก็ตรงนี้นะ
เหรอ
38ใช่ชัดมากเลยสวยงวดที่แล้ว
แล้วพี่ก็มาดูก็ถูกไปใช่ปะ
ถูก38ข้างล่างตรงนี้เลย38อันนี้เป็นตัวนี้เป็น15เนี่ย15เนาะชัดไหม ชัดไหม15ตรงเนี้ย แต่ว่าข้างบนนี่ ยังไม่แน่ใจ
อ๋อเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ถ้ามองอย่างนี้เห็นแล้ว
ใช่ใช่
ตัวใหญ่
เหมือนเป็น4ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย4แล้วถ่ายภาพรวมก่อน เดี๋ยวไปขอล้วงปิงปองตาก่อน
เหมือนจะเป็นสองหรือเปล่าไม่รู้
ส่องไหนคะไหนดูตรงไหน
ตรงนี้น่ะเหมือนเป็นโค้งมาสอง
ใช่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 
ใช่ปะ ก็สองอะไรไม่รู้อะ
ใช่เนี่ยถ้ามองตรงเนี้ยจะเป็น 2แล้วก็เป็น5เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ ตรงนี้เป็น
แต่ถ้าพี่อะพี่เป็น4นะตรงเนี้ย4แล้วก็2แล้วก็ 5แล้วก็1 ด้วย
อืม อืมอืมใช่ใช่
เดี๋ยวไปขอปิงปองตาก่อน อ่ะเขย่าก่อนลูกเขย่าก่อน อ่ะล้วงมาให้น้องทีล้วง ได้เลขอะไร เลขอะไรครับ9หรือ6ไหมแม่ดูก่อน เป็นได้2ตัว <laughs> 9ก็ได้6ก็ได้เอาใหม่
น่าจะเก้าไหมเพราะว่าหัวใหญ่ๆเลย
เนาะ ไหนอะไรอีกลูก
เดินตรงเข้าไปเลยครับปักธูปด้านนอกเสร็จแล้วเดินวนรอบพระธาตุก่อนครับ
0 เอาใหม่ อีกลูกหนึ่ง
โยมที่จะมาสะเดาะเคราะห์นอนโลงไหว้พระเสร็จแล้วก็มาติดต่อที่จำหน่ายวัตถุมงคลก่อนนะครับ
4
แต่ตรงก็มีครับปักธูปด้านนอกเสร็จแล้วเจอตรงรอบพระธาตุก่อนครับ
ไปเลยไหมคะไปส่องอีกน้องทีมาดูด้วยพาไปส่องดูตาอีก เหมือนก็มี4มี425แล้วก็415คนเยอะวันนี้ค่ะ คนมาทำบุญเยอะ
ไว้เสร็จเราโทรไปฝั่งด้านนอกครับเอาดอกไม้เดินบนรอบพระธาตุก่อนเนาะดอกไม้พร้อมปัจจัยครับ
ไป